อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ด้วยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะ ค่ะ วันนี้มาพบกับน้องออมทองอีกแล้วนะคะ ค่ะพ่อควานหมุนห่วงเป็นตัวอย่างนะคะ ค่ะ ให้น้องออมทองทำตามนะคะ วันนี้ก็ยังไม่ได้เข้าป่าเลยนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ เล่นดินเอาดินโรยตัวเต็มเลยนะคะทั้งหัวทั้งหลังนะคะ
สวัสดีครับก่อนเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ FC ก่อนค่ะ สวัสดีพ่อพ่อ FC ก่อนค่ะ
สวัสดีครับสวย ครับสวยเสียงด้วยเสียงเสียงด้วยเสียงสวัสดี สวัสดีสวย
ขอเสียงหน่อยค่ะ
ครับผม หมุน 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 หมุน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 ดี ได้ฮะ หมุนหมุน หมุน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 
ค่ะเขาก็ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ ต้องคอยจับมือเขาด้วยนะคะ
หมุน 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 หมุน
ถ้าฝึกยกสองขาหน้าก็จะเป็นเร็วนะคะ แต่ถ้าฝึกหมุนหัวก็ ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ค่ะก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ฝึกทีละอย่างนะคะ ฝึกวันละนิดวันละหน่อยนะคะ
มา นี่นะ หมุนหมุนหมุน หมุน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  หมุนสวัสดีสวยหมุนดู
เขายังแบบ ทำมือไม่เป็นนะคะ ทำมือไม่เป็น ถ้าเขาขยับมือนิดหน่อยก็ห่วงก็จะไม่หยุดหมุนนะคะ ค่ะ
หมุน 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 เออมุนเออ เออมุนเออมุน มุนเออมุนมุน มุนเออ มุน
พ่อควานก็ต้องคอยหมุนไอ้มือเขานะคะค่ะเพราะว่าน้องออมทองไอ้ หมุนมือไม่ค่อยเป็นนะคะค่ะ ถ้าว่าห่วงหมุนแล้วเขาขยับมือนิดหน่อยก็ห่วงก็จะไม่หยุดหมุนนะคะก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ
EP 3
ค่ะอันนี้ก็ EP 3นะคะค่ะรอติดตามนะคะตอนต่อไปนะคะ
น่าจะถึง EP 10
<laughs> กว่าจะหมุนห่วงเป็นก็น่าจะถึง EP 10นะคะพ่อควานว่า
นี่มุนนี่
<laughs>
เพราะว่าเขายังไม่เข้าใจครับ
ค่ะต้องให้เขาขยับมือค่ะถ้า
เขา เกรงเขาไม่เข้าใจ
ใช่ถ้าขยับมือนิดหน่อยห่วงก็ไม่หยุดหมุนนะคะค่ะแต่เขา
มา
เหมือนเขายื่นมือแล้วให้พ่อควานหมุนห่วงแล้วก็ถ้าห่วงหยุดก็คือหยุดเลยนะคะเขาก็ยังไม่เข้าใจนะคะ
นี่ นะนี่นะ
อ่ะไหนลองอีกครั้งหนึ่งค่ะครั้งหนึ
มุน่เออมุนมุน
ง
มุนเออมุนมุนเออมุนมุน มุนเอมุนดิมุนมุนดิเอ รอรอฮะ มุนเออมุน มุน มุนดิสูง เออ มุนเออมุน มุนเออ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 
จะเต้นอย่างเดียวเลยนะคะ
ไม่ไหมแมบลง แมบลงเฮ้ แมบลง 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 แมบเออ บนสูง มุน
เอาหมุนเอาหมุนเอาหมุนเอา
มุนมุนเออเออเออ มุนมุนเออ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  มุนมุนเออเออ แมบลง แมบลง
เอาอีกครั้งหนึ่งค่ะอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งจะพาเข้าป่าแล้วค่ะจะพาไปอาบน้ำนะคะพาไปกินหญ้าแล้วนะคะ
ดูมุน ดูมุน บนสูง เออ มุนเออมุนมุนเออมุน เออ มุนเออมุนเออมุนมุนเออ มุนเออมุนมุน เออ มุนมุน มุนเออมุนเออมุนเออมุน
ต้องคอยจับมือตลอดเลยนะคะทุกครั้งนะคะ
มุนเออมุน มุนเออมุนนะมุน มุน มุนเออมุนเออ หมุนหมุน หมุน หมุน
สงสัยหมุนห่วงไม่ถนัดนะคะ ถนัดเต้นนะคะ จะเต้นอย่างเดียวเลยนะคะ
หมุน หมุน
ค่ะ
พอแค่นี้แหละโอ้เหนื่อยแล้ว
ค่ะงั้นก็พอแค่นี้นะคะ ค่ะ <laughs> พ่อควานว่าเหนื่อยแล้วนะคะ ฝึกตั้งแต่
สวัสดีครับไปเร็วสวัสดีครับสวยหน่อย
ไอ เขาพาเขาออกมานะคะตั้งแต่เช้านะคะ
ครับสวยหน่อย ครับ ครับสวยหน่อย
ค่ะ
ครับสวยสวยเต้นหน่อยเร็วเต้นหน่อยโยกเต้น เต้นเต้นเต้น
ถนัดเต้นมากกว่านะคะ
เต้น เต้น เต้น
ค่ะ
เต้นเต้น เต้น เต้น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 โยกสิเต้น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 
ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะเข้ามาให้กำลังใจน้องออมทองด้วยนะคะ
เต้น เต้น
ทางช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ ค่ะ EP ต่อไปนะคะ ค่ะว่าอีกนานแค่ไหนนะคะ ว่าน้องจะเป็นนะคะ <laughs> ใช่ไหมคะพ่อควาน
ครับผม
ค่ะก็
ต้องใช้เวลาหน่อยครับ
ค่ะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ค่ะฝาก
ใช้เวลาให้น้องทอง
ใช่ ฝากติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากชมคลิปใหม่ๆได้นะคะค่ะ กดกระดิ่งนะคะค่ะ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้มี คลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับผม ในการ ความรู้ความเก่งของน้องช้างนะครับ
ความสามารถของเขาใช่
เราก็ความสามารถนะครับ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าช้างไทยเรานะครับมีความสามารถ ก็ไม่แพ้ชาติใดนะครับผม ก็อยากให้ฝึกไปเรื่อยๆนะครับฝึกให้ แสดงเพื่อวันอนาคตข้างหน้านะครับเรานักท่องเที่ยวเข้ามาเราก็จะได้พาไปแสดงนะครับแต่เข้าไปแสดงให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมแล้วก็ประทับใจนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ครับผม